สวัสดีค่ะ วันนี้เราเข้ามาลองชุดนะคะ อันนี้เป็นชุดจากพี่บอยกับหัวหน้าเอ็นหัวหน้าบอยกับหัวหน้าเอ็นนะคะ ผู้บริหารของเราตัดให้กับศิลปิน ทั้งหมด40กว่าชุดนี่แหละพี่น้องจักชุดใดเป็นชุดไผชุดไผเป็นชุดใด พี่บอลใส่ได้สักชุดไหมนี่
ใส่ได้พอดีเป๊ะเหมือนวัดไว้เลยอ่ะ
ว่าพี่วีทเจ้าใส่ได้บ่นี่
ตัดอัตใช้เลยในชุดนี้
ใส่ได้บ่หัน
คือจังแบบเป๊ะพอดีแห้ง
คอยสวัสดใส่อัตใช้พร้อม
ได้เรียบร้อยนะคะมาร์คสื่อทำการ
ชุดก็เยอะมาก
ทำการแสดงตัวตนแล้ว
ทุกคนรอลุ้นนะคะว่า ชุดไหนเป็นชุดใคร แต่ปัญหามันอยู่ที่บอกว่าปีนี้เฮ็ดนั่งกินแซ่บชุดวัญญพรสองชุด
ปักหลักสารคามโชว์
เป็นแขนยาว
เราก็มาซ้อมแล้วก็มาเตรียมงาน
เนี่ย
แอนคอนเสิร์ตวันเกิดแอน
ขอบคุณนะคะ แต่ว่าเราใส่ไม่ได้ <laughs> ดึงขึ้นมาติดเงาค่ะ เราจะต้องได้ไปห้องชุดนะคะ
ติดดาก
ตาแป๋วเลย
มีวัญญพรกับแม่เดค่ะ
เขียนชื่อติดไว้
ยักษ์สองยักษ์ใช่ไหม
คอนเสิร์ตวันเกิดแอนก็คือวันที่
เขียนซื้อติด สวยมากเลย ขอบคุณนะคะ
เอ่อหกกันยายนที่จะถึงนี้นะครับตัวร้อนไหมครับฉีดน้ำ.